สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องแล้วก็คุณผู้ชมทุกท่านนะครับ <laughs> นะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับ บ่าวลีนะครับ จากช่องภูไทบ้านโพนนะครับ นะครับ มื้อนี้เฮาก็อยู่สวนพุทรานมสดนะครับ มื้อนี้เฮาก็มา มื้อนี้ก็มาสวนนะครับ วันหยุด ไม่ได้ไปทำงานนะครับ มื้อนี้ก็เลย มื้อนี้ก็สิมาเจาะนะครับ สิมาเจาะหลุม เจาะหลุมเสามุ้ง เสามุ้งมาทันนะครับ นะครับ เดี๋ยวนะครับ นี่เบิ่งนิดนึงนะครับ มื้อนี้นะครับ เฮาก็สิมาทดสอบนะครับ ทดสอบ พอดีเฮาไปอัปเดตนะครับ อัปเดตใบเจาะมาใหม่นะครับ นี่นะครับผม เห็นบ่ นี่นะครับผม เฮาไปอัปเดตใบเจาะนะครับ จะมีของผู้ขายนี่ก็สิมีใบเจาะ 6 นิ้วกับใบเจาะ 4 นิ้วนะครับ นี่นะครับ เฮาไปอัปเดตมาใหม่ ยังบ่ทันใช้งานนะนี่พี่น้อง แต่ว่าไม่ได้ล้างก็ซื่อนะครับ นี่เพิ่งไปอัปเดตมาใหม่ ยังเป็นขี้เกลืออยู่เลย <laughs> นี่นะครับ เฮาไปติด เขาเรียกว่าอะไร ติดเล็บนะครับ เล็บเพชรมานะครับ เขาฮ้องเสเลยบ่นี่ โหเพชรนะครับ นี่นะครับ โหเพชรสำหรับที่เขาเอาไปกัดเหล็กนั่นนะครับ ที่เขาไปเสื้อเครื่องกลึงนะมั้งนะครับ นี่ เอามาเสริมนะครับ เสริมใบเจาะนะครับ นี่นะครับ ไอ้ตัว 6 นิ้วนะครับ ตัว 6 นิ้วนี่ เสื้อห้าโหนะครับ นี่ หนึ่ง สอง สาม ฝั่งนี้เสื้อสามโหนะครับ ฝั่งนี้เสื้อสองโหนะครับ นี่นะครับ เวลาตัวมันหมุน มันหมุนไปก็คือมันไขว้กันนะครับ มันควัดขี้ดินลงนะ ไวๆ นะครับ ตัวนี้ใบเจาะ 4 นิ้วครับผม ใบเจาะ 4 นิ้วนี่ เฮาติดสองอันนะครับ สังเกตนะครับว่า สังเกตว่าเฮาไม่ได้เสื้อเป็นจุดเดียวกันนะครับ เนี่ย ฝั่งนี้สิเสื้อห่างกันนะครับ นี่ ฝั่งนี้เสื้อห่างกัน แล้วก็ฝั่งนี้เสื้อติดกันนะครับ เนี่ยนะครับ เพื่อให้มัน เวลาหมุนไปให้มันตัดกันนะครับ บ่ให้มันไปตามกันนะครับ ให้มันตัดกัน โอเคนะครับ นี่กัน ตัวนี้คือกันนะครับ ตัวนี้เสื้อสาม ข้างนี้เสื้อสาม ข้างนี้เสื้อสองนะครับ ให้มัน เขาเรียกอะไร หมุนไขว้กันนะครับ เดี๋ยวผมสิเฮ็ดมือให้เบิ่งนะครับ เพราะมันสามสองนะครับ นี่ให้มันไปตรงนี้นะครับ เนี่ย ตัวนี้ก็คือกันนะครับ ตัว 4 นิ้วนะครับ ก็ให้มัน ตัวนี้ให้มันเฮามากลางตรงนี้นะครับ เนี่ย ให้มันเวลาหมุนนะครับ มันสิเป็นลักษณะนี้ ตัว 6 นิ้วมันสิเป็นลักษณะจังซี่นะครับ ข้างหนึ่งสาม ข้างหนึ่งสองนะครับ มันสิตัดกันไปแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ บัดนี้เฮาก็สิไปลองเจาะลองเบิ่งนะครับ เดี๋ยวบ่าวลีสิลองประกอบนะครับ ประกอบแล้วก็ไปลองเจาะลองเบิ่งนะครับ โอ้ แบตกล้องก็เหลือน้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเฮาไปท่าเบิ่งตอนเจาะนะครับผม นะครับ บัดนี้เฮาก็สิมากระทำการทดสอบนะครับ ทดสอบเจาะนะครับ โอเค สตาร์ทเครื่องนะครับ ขอเบิ่ง พาเบิ่งประสิทธิภาพนะครับผม สุดยอดครับผม เจาะเร็ว เจาะเร็วกว่าเก่าแน่นอนครับผม นะครับ เมื่อกี้นะครับ เราเจาะหลุมขนาดนะที่กะไว้ก็คือ 70 เซนนะครับผม สำหรับเสามุ้งนะครับ นี่นะครับ นี่นะฮะ เสามุ้งนะฮะ ตัวนี้เป็นเสาเก่านะครับ ที่มันเคยหักนะครับ นี่นะครับ บ่าวลีก็ทำการดามแล้วก็เชื่อมใหม่นะครับ นี่นะครับ ฐานเก่านะครับ ที่เราเคยล่อไว้นะครับ ประมาณ 70 เซนนะครับ ก็สิมาลงหลุมนี้นะครับ ที่เราได้เจาะเมื่อกี้นะครับ สุดยอดครับเมื่อกี้นะครับ ที่เรา ประสิทธิภาพนี่ บอกเลยว่าดีกว่าเก่าหลายครับ ดีแฮงนะครับ ขนาดเครื่องเจาะของบ่าวลีนี้มันขนาดแค่ 2.4 แรงนะครับ แต่ว่ามาติดหัวเพชรนะครับเนี่ยครับ ซื้อใบเจาะนี่กะซอยได้หลายนะครับ ถึงแม้ว่าเครื่องเจาะเฮามันจะมีแฮงเขาเลยนะครับ แต่ว่ามันเจาะเร็วนะครับ เดี๋ยวสิลองเจาะใหม่นะ เพราะว่าพ่อว่าบ่ถึงนะครับ พ่อเอาเลย เอาเลย เดี๋ยวเจาะทำไม เดี๋ยวสิเจาะลงอีก
จะหน่อย
โอเคนะครับ เมื่อกี้กายไปถือนะครับ เอาใหม่ เดี๋ยว ตัด โอ้ย มันเลิกอยู่แล้ว แต่ว่าขี้ดินมันลง สุดแหนแล้วแหละ นี่ ค่อยมาทางไหน ถึงไหม ไม่ถึง โอเค ครับผม เมื่อกี้กะที่บ่าวลีนะครับ ที่ได้ลองเจาะเบิ่งนะครับ ปรากฏว่ามีเปลืองแฮงนะครับ ในการเจาะนะครับ คือเฮาไม่ได้ใช้แฮงกดลงไปหลายนะครับ คือเฮาแค่จับพยุงนะครับ พยุงไว้แล้วก็ปล่อยให้ใบเจาะมันเจาะลงไปเองนะครับ เพราะว่ามัน คือว่าง่ายคือมันไวนะครับ ไวแล้วก็ถือว่าคมนะครับ ในการเจาะเนี่ย คือดีกว่าใบเจาะที่เฮาซื้อมานะครับ ดีกว่าใบเจาะตามท้องตลาดหลายนะครับ อันนี้คือบ่าวลีไม่ได้ขายของนะครับ คือบ่าวลีเนี่ยก็ซื้อใบเจาะตามท้องตลาดมาคือกันนะครับ แล้วก็มาเสริมหินเพชรนะครับ มาเสริมเหล็กเพชรนะครับ เพื่อให้มันเจาะ แล้วก็เพื่อ ว่าง่ายๆคือเฮ็ดให้ทนแรงนะครับ เพราะมันคือเหมาะสำหรับเกษตรกรนะครับ ที่ต้องการ ที่สำหรับเฮ็ดเกษตรกรที่ใช้ต้องการฝังเสานะครับ หรือว่าขุดรากโฮ ขุดรากโฮบ้านนี่ก็ได้นะครับ ผมบอกเลยว่าประหยัดแรงนะครับ ประหยัดแรง มีเมื่อยนะครับ แต่เก่าเปรียบเทียบกับที่เคยเอาแบบธรรมดานะครับ มันไม่ค่อยลง เราต้องได้กดลงซอยนะครับ ใช้มือดันลงซอยก็ มันก็เมื่อยนะ เพราะมันสิปวดแขนปวดไหล่เรานะครับ เวลาเราก้มลงนะครับ ก็ที่จริงนะครับ ดินก็มิถือว่าแข็งนะครับ แต่ว่าก็เป็นดินที่ ก็ดินก็แน่นอยู่นะครับ แต่ว่ามันไม่ได้แข็งมากนะครับ แต่ว่าดินก็แน่นนะครับ ก็ถือว่าไวนะครับ ไวเลยนะครับ ถ้าผมทดสอบเบิ่งอีหลีเนี่ย ประมาณ นับหนึ่งฮอดห้านะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เนี่ยคือสุดนะครับ สุดใบนะครับ ก็ถือว่าเร็ว เร็วนะครับ ครับผมก็ฝากไว้ให้คิดครับ เป็นทางเลือกสำหรับคนที่มีเครื่องเจาะนะครับ แล้วก็ประสบปัญหาที่ใบเจาะเจาะดินมีเฮานะครับ ก็ไปลองซื้อมาเบิ่งนะครับ ซื้อเหล็กเพชรนี่แหละครับ มาลองเบิ่งนะครับ บ่าวลีก็ยังหลงลืมชื่อนะครับ ว่าเขาฮ้องสะเลอนะครับ ก็ลองไปหาซื้อเบิ่งตามร้านวัสดุก่อสร้างนะครับ ก็สิมีอยู่นะครับ ครับ ก็ฝากไว้นะครับ ช่องภูไทบ้านโพนนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดซับสไครบ์เป็นกำลังใจเด้อครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม